สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนสุหมองสุบอนเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล
เอากินข้าวมาใบอีกแล้ว
สบายดี เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอนเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย กินข้าวพี่น้องอาหารเฮาหะนะ กินข้าวกับหมักโม
สังเกตพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกับหมักโมเอาออกท้องหมากนะ
ข้าวเช้า อันนี้ท้องหมากแล้วพี่น้องเหมือนน้องกินดอก
อาหารการกินเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเอารูดออกแล้วรูดออกจากปิ้งนะ
สังเกตพี่น้อง
ส่งตัวนี้เขาเอางัวมาแลกยันบ่แลก
แม่ซื้อนะ แม่ซื้อนะ
ก็จะ
เดี๋ยว มันขี่ทานพงใส่
มันสิแลกอยู่งัว
ถ้าบ่เห็นหูมันเนาะเจ้
ก็เราบ่เห็นอยู่นี่นะ เฮ้ยเป็นปัญญาหลักแบบ
กินข้าวเช้าพี่น้อง เรื่องอาหารเฮานะ สังเกตคนนี่ก็คือว่ากินข้าวกับหมกโม่ฮะแหละ ฟูลงนะ
จักจักสิมีแห้งอัน ดำหน้าหรือบ่พี่น้อง
กินข้าว
อุ้ยเจ๋ว เจ๋วนี่
อ๋อบอกให้บ่แก้เพิ่นละงมเอามาพริก
ไปงมเอาผีน้ำมากัดปะ
มันไม่จะลอย
อ่ะบ่มีแจ่วก็กินอันนี้แหละ
กินข้าวอยู่แคม แคมพายพี่น้องเอ้ย
ปลูกตัวใหญ่เราจะมา
กินข้าวอยู่แคมพาย จักคือว่าบักใหญ่หนึ่ง
กระตากระตากระตายางเรียน
เจ้ย
สบายดีป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อป่าลุง
ที่เห็นหยัง
กินข้าว
กินข้าวกันหยัง
ปิ้งปลา
กับหยังนี่
หมา หมาหมู
<laughs> ว่าจนบอกออกหมักโม
ประเด็นแนวกินนี่เนาะ
แนวกินหมักโม
ประเด็นแนวกินไปแล้วบ่ออก
แข้งบ่ทั้งนะ ปาด ผู้สาวประดำนาสอยสาวอ่อน มือสุดท้ายพี่น้องเอ้ย หน้าเฮากะเรือประมาณนี้แหละ
ดำสองมือแล้ว
บ่ได้ไถหุดเลย หน้าเฮา มีหยังเนาะอันนี้ก็ดี ฮะ เอาไปติออกมานั่ง กก
สวัสดีป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสามบัวไลเด้อป่าลุงขอบคุณล่วงหน้า
ฮะ
คือว่าคอยแท้
บ่าวอันนั้นเพิ่นได้ส่งจนขาดเว้ยเพิ่นดำมาไว้ส่งจนขาด
สงสัยหิวข้าวแห้งจะบ่มีแห้งว่าว่าคอย มาในแม่มากินกิน
เขา
กินข้าวกินข้าวพี่น้องอาหารการกินของเฮา
อันนี้ท่านมันบ่มีรักไฟฟ้าเลยเขาคนมาไว้อยู่เฮือนนะ
กกอีหยัง อ๋อ
นี่แหละคนไทยเขามาปลูก
โอ้ยผูกแล้วก็ตัดออกครึ่งหนึ่งหางก็เป็น
มันเป็นหุ่มนะ
อือ ประมาณสิสูงเอามากินกินกิน อาหารการกินเฮา บ่มีในห้อง
เจ๊
ฮะ
ก็ได้ชีวิตที่แห้งดำหน้าอยู่บนกิน
แต่สิเป็นลมเนาะ
ยิ่งอยู่ได้นะ
นั่งกินข้าวก็จอดแก๊ดอยู่ ดำนาแข็งจนเจ็บหัวปวดมือ แม่มีกินข้าวกับหมกหมู แจ่วกับบ่มีอีกแล้วพี่น้อง หมกพริกก็อยู่โพนพู อยู่อัน กลางน้ำพู ไม่อันก็จักมาแต่ใส่ในหัวนะ
เอ้ยนั่นคืออะไร อัน น่ะ
น่าจะ
น่าอยากกินข้าวแห้งหรือเปล่า
จะกินข้าวแห้งจนลืมเอิ้นพี่น้องเอ้ย
แฟนแบบว่ามีมาเจอนี่จะมี
บ่ Video.Guru
ดำนามือสุดท้ายพี่น้องเอ้ย หมักโมกะ น้องชายเอามาป้าไว้แต่เมื่อคืนนี่ก็เมื่อบ้าน ตื่นขึ้นมาพอเห็นหมักโมเจ้าว่าเขาสิเอาอัน
เขามาเบื่อบ่
เออเขาเอามาเบื่อกับบ่จัก บ่จักเลยมีแต่เอามากินอย่างเดียว
จักน้องชายด้วยไผพี่น้องนอนตื่นมา
เห็นหมักโม
นอนตื่นมาเพราะว่าเห็นหมักงู
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าว
อาหารการกินของเราพี่น้องเลย
ปลากับบ่ได้ถือพุละโต้ดอกพี่น้อง ถือ
โต๊ะหนึ่งสองคน
มาเด้อทางออน ข้าว
ใส่ถุงข้าวสารเพื่อได้ดำนานะ
ตลาดน้อยก็อยู่ใกล้ๆ
ตลาดน้อยนะ ห้องสดได้ตลาดน้อย
วินกันแล่นรถตลาดน้อย
ถามดูพ่อใหญ่ได้ยังมา
บ่ทันฮอด
จะได้พี่ช่างมาบ่บ่สดนะสิแล่นมาพี่ใด
รถอันบ้าซ้ายนี่เห็นวินแล้วก็
ได้จากได้ยังมา
ซื้อของไฟของยา
ตลาดน้อยก็หลาย
มันไม่ว่า
จะได้ยังพอ
อืม
หมกปลาแดก ตามเคย
หนูแจ้งให้
เอ๊ะเอาลงมายังอ่ะ
โอ
เนี่ยผมจะแต่ง
้ย
เนี่ยมุกปลาแดกเรา
จับน้ำเลยจับให้แต่งก็แต่ง
หมกปลาแดกตามเคย
เกิดมุกอะไรเงี้ยมุ้ยหมกติด
ไปลอยเอาหมกผิกอยู่กลางน้ำบ่
ยังอยู่บ้าน ลวกมีตะคืนนี่มาจังเนี่ย
มันมีร้อย
โอ้
ดอกหมี่เรือ
ยพี่น้องเอ้ย ลวกหมี่ลงมากินเมื่อกี้มากินโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ ผ่าได้โหล
เศษอาหารการกินยังเลยแซ่บ
เกี่ยวกับพฤติกรรม
อาหารกัดกิ่วอาหารกับประมาณนี้แหละพี่น้อย
ไม่ได้
กินข้าวกับบักโม่หมกปลาแดก
แต่ก้างมันโตมันดอก อืม
อืม
ยังขัวยังอุ่นปนอยู่
ต่อพอกินข้าวกับบักโม่ ไม่มีก็กินข้าวกับบักโม่
ในมันถิ่มน้ำคันน้องแล้วจะ มันเกิด สองโมง
อืม รู้จักปลูกแน่บ่ อาหารการกินเฮาไปแต่จะมีเหี่ยวมีแห้งแต่พี่น้องเอ้ย หมกปลาแดก กับอันหมักหมู ต้มมาม่า มาม่าห่อหนึ่ง
นวดเผาไฟ
ปิ้งปลา ปิ้งปลาซื้อตลาดบาตา
ลงไป เนี่ย
แรง นะ เออ แรง
อากาศก็ปลูกมันแล้วก็นอนเผา หัวว่ะแล้วตก
ตั้งตัว
บดมาแต่คืนนี้
อืมมันกินนะ
นอนเผางูอ่ะพะจ๊ะ
อืม หนังมันก็วิ่งกันนะ
มันจะก่อมาเห็นก็คือมันหลังมันบ่เห็นก็คือมา
มันบ่เห็นไผมา
มันคำมันเผาอยู่ห่างกับไข่แล้วมันมันมันเห่าแบบว่าเนาะ
เออปลูกโม่ตัวนี้ แถวกลาง ปลูกโม่ตัวก็ได้
หมอทำไหนไปไม่รู้
เนี่ย คน
เจ๊
ค่าของ
พอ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 
อืม ตอนนี้ปิ้งปลาเหลือถือว่าเหลือแต่กะ บ่พอกิน กินข้าวกับหมูแทนกับหมกปลาแดก
กินไข่มัน
ไข่
เนื้อ อ้าว มันสุกมันแข็งเลย
จะพอกินกับมาม่า เนี่ยชีวิตที่แท้จริงของ
ก็คือมีจงใจจะขึ้นอยู่ตัว
ชาวโบราณ
มือ
บ่มีเงินซื้อ <laughs> เงินเบิกคักเบิดแหน่พี่น้องเอ้ย
ไม่จะซื้อบ่ได้ฮะ
อืม
ซื้อเบิดเอาเงิน
บ่ได้ไปหากี่ซี่ สงสัยแล้วหน้าสิได้ไปหากี่ซี่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เงินใส่
ไปป่ะ เจ้า หาอยู่ที่บ่นั่นแหละ
อายุใช้
ไม่หาอยู่กกป่าเพื่อ อ่ะ มึงก็ไปบุกกูไปบุกเก็บ
เออ เกี่ยวกับข่าวสั่น
แต่แต่พ่อมึงคืนพ่อพ่อมึงสั่นไงไปมาเขย่าเขย่า
ชีวิต
<laughs> มันกับกูเลย
โอ้ยเห็นแนวกินอร่อยแล้วบ่ ถือว่าอาหารดีแล้วเนาะหมอไอ้ ได้กินหมกโม
มามาน้อย
โอเคพี่น้อง
น้อย
จิคอโตไปกินข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลากระเบิดเลย จิมกปลาแดกนั่นแหละชาวอะไรก็ดี อยู่ดีมีแหงไว้ทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
สบายดี
ดี
กดไลค์กดแชร์ช่องแม่เมื่อไรเด้อขอบคุณหลอกหนาเด้อปลาลุง สวัสดีบากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลในป่าลุงขอบคุณ
นี่ โชว์โชว์พี่น้อง
ขอบคุณดวงหนา
โชว์หมกโมว่าได้กินหมกโม
หนาพอกันไหม
ดีใจได้กินหมกโมโชว์ไปเลย <laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดี